สวัสดีตอนดึกๆนะคะ วันนี้จะพามาแอบดูน้องหอยโข่งนะคะ แอบดูตัวที่กำลังกินอยู่ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าอยากเห็นเขาต้องมาตอนกลางคืนค่ะ นี่ค่ะ กำลังกินใบผักตบนะคะ ต้องเบาๆนะคะ พูดก็ต้องเสียงเบาๆ นี่ค่ะ ต้องมาดูตอนกลางคืนนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ เขาจะออกมาหากินตอนกลางคืนนะคะ นี่ค่ะ นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ อืม กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ เยอะมากนะคะ ถ้ามากลางคืน เขาจะอยู่กันเป็นคู่นะคะ นี่ค่ะ เยอะมากนะคะ ถ้าเรามาตอนกลางคืนเราจะเห็นเขาเยอะมาก นี่ค่ะ เขากำลังกินอาหารนะคะ เราต้องมาแอบดูตอนกลางคืนกัน นั่นค่ะ เยอะเลย ขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ตัวนี้ นั่นไง นั่นไงคะ นั่นไง เบาๆค่ะ เบาๆ ค่ะ จะเห็นเยอะมากเลย เดี๋ยวจะพามาทางนี้ด้วยนะคะ โน่นค่ะ โน่นโน่นโน่น อยู่ข้างล่างนั่นเห็นไหมคะ เราต้องเป็นนักย่องเบา โน่นอีกตัวนึงนะคะ โน่น โน่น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  เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาไข่แล้วนะคะ เนี่ย วางไข่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ไข่นะคะ ตรงนี้ก็คือไข่นะคะ มีไข่ด้วยนะคะ อยู่ข้างล่างนู่นค่ะ อยู่ข้างล่างนู่น เห็นไหมคะ จะเห็นเยอะเลยนะคะ ต้องค่อยๆย่องนะคะ ย่องเบา ถ้าเขาได้ยินเสียงเราเขาก็จะหลบนะคะ นู่นอีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเราโดนผักโดนอะไรน้ำไม่นิ่งเนี่ย เขาก็จะหุบเลยทันที เราจะเสียงดังไม่ได้นะคะสำหรับหอยโข่ง เขาจะชอบความสงบมาก เดี๋ยวย่องมาทางนี้กันนะคะ นี่ค่ะ เยอะเลย เยอะเลย นี่ค่ะ อยู่กันเป็นคู่นะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ อยู่กันเป็นคู่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ้น อ้นมองหาอีกก่อน นี่ค่ะ กำลังจะผสมพันธุ์นะคะ เขากำลังจะทำฟิชเชอริงกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อยู่นี่จะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย ไปอีกนะคะ ไปอีก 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 นี่อีกนะคะ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆเอง นี่ค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นเนื้อลายลายนะคะ เนื้อไม่ดำ เนื้อลายลายจะออกสีทองด้วยซ้ำนะคะ เยอะมากนะคะ ขึ้นมาเยอะมากเลย เขาจะขึ้นมากินอาหารนี่ไงคะ นี่ กำลังกินอย่างอร็ดอร่อย โอ้ ขึ้นมาเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ อยู่ที่นี่อีกห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัวเลยค่ะ เดี๋ยวจะส่องไฟใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ อยู่ใกล้ๆขอบ โขงใต้นี่ต้องมาแอบดูเขาตอนดึกๆนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เยอะเลย ห้าหกเจ็ดตัวเลยค่ะ ตรงนี้ โอ้เป็นสิบค่ะ เป็นสิบ เป็นสิบเลย นี่ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ห่างเพื่อนนะคะ นี่ค่ะ กำลังกินอย่างอร่อยอร่อย ตัวอยู่ข้างล่างก็อยู่นะคะ นู่นค่ะ อยู่ข้างล่าง อันนี้อยู่ข้างบนนะคะ โอ้เป็นสิบเลยค่ะ เอ้า ตัวนี้จะขึ้นไข่นะคะเนี่ย เนี่ยกำลังจะขึ้นมาไข่นะคะ กำลังจะวางไข่เนี่ย นี่ค่ะ มีอีกหนึ่งตัว นี่อันนี้กำลังจะวางไข่ค่ะ ต้องเงียบๆ ต้องค่อยๆย่องนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะหยุดไม่ไข่นะคะ เห็นไหมเห็นไหม ตัวข้างล่างก็ทำฟิชเชอริงกัน ผสมพันธุ์กัน ตัวข้างบนก็ กำลังจะวางไข่นะคะ ข้างนี้ขึ้นมาไข่แล้วค่ะนี่ เห็นไหม เขาจะไข่ไว้สูงๆเลย นู่นค่ะ โอ้ยตัวนั้นก็ไข่นะคะนู่นเห็นไหม เห็นไข่ไหม กำลังวางไข่กันเต็มเลยค่ะ เราต้องมาแอบดูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอ้วนจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เขาจะตกใจไหมเนี่ย นี่ค่ะ กำลังจะวางไข่ นี่ค่ะ พรุ่งนี้มาดูได้เลยตรงนี้ ไม่รู้ขึ้นมายังไง ขึ้นสูงมากนะคะ นี่ นี่ค่ะ ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาไข่สูงมาก เห็นไหมคะนู่น นู่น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 ทางนู้นก็ขึ้น แล้วก็ เห็นไหม แบบเยอะมากเลยค่ะ ต้องมาแอบดูแบบนี้ค่ะ ถึงจะเห็น ไม่งั้นเราก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นนะคะ นู่นค่ะ อันนั้นนู่นไข่เสร็จแล้วนะคะ เขาจะเริ่มไข่ตั้งแต่ช่วง สองทุ่มสามทุ่มนะคะ เนี่ยอ้วนก็จะนั่งแอบดูอยู่อย่างนี้นะคะ อันนี้เพิ่งขึ้นมารอบดึกนะคะ ขึ้นมาประมาณ สองทุ่มสามทุ่มครึ่งนะคะ ยังไม่ออกเลยกำลังเบ่ง เอาเบ่งลูกเบ่งเบ่งอืดอืดเขาจะใช้เวลาไข่เป็นชั่วโมงเลยนะคะ เห็นไหมกระดุกกระดิกแล้วกระดุกกระดิกแล้ว ได้ยินเสียงคน ได้ยินเสียงคนกับได้เห็นแสงเขาก็จะไม่ไข่ เรารีบหลบค่ะ เนี่ย เราต้องรีบหลบค่ะ เขากำลังผสมพันธุ์กัน สองคู่ และอีกตัวหนึ่งกำลังจะไข่ เราต้องรีบหลบนะคะ เพราะถ้าเขาเห็นแสงไฟแล้วเขาก็จะ หลุดลงไปนะคะ โอ้ตัวนี้แสดงว่า เนี่ย คนเนี้ย แสดงว่าจะขึ้นมาไข่แล้วปีนออกมา ปีนออกมาจนร่วงเลยเนี่ย ดูสิ ค่ะ เด็กๆปีนบ่อออกมา ดื้อนัก เดี๋ยวเถอะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเขาเห็นแสงไฟแล้วก็จะรีบหุบ หุบตัวทันที เราถึงไม่ให้ใครมากวนไงคะ ถึงได้ปิดฟาร์ม เพราะว่าให้คนเข้ามาดูเยอะๆ คนก็จะ คนก็จะ มาจับตัวหอยนะคะ มาจกหอย จกไปจกมาหอยก็ตายค่ะ นอกจากจกไปจกมาก็จะไม่ไข่ แถมตายอีกต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ให้ใครมา ยุ่งวุ่นวายนี่อีกตัวหนึ่งนะคะ อยู่ใต้นี้นะคะ ใต้ใบไม้อะค่ะ ขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะวันนี้ ดูสิคะรอย รอยเขากัดกิน เขากัดกินแหนกุหลาบ เขาจะชอบกินแหนกุหลาบมาก เดี๋ยวเราก็เอาแหนแดงลงมาเสริมด้วยนะคะ เขาชอบกินแหนกุหลาบกับแหนแดงมากเลยค่ะ โอเคนะคะ โอเค เราดูแค่พอ สังเขปพอให้รู้จัก ชีวิตของเขานะคะ ชีวิตของน้องหอยโข่งนะคะ ถ้าวันไหนอ้วนไม่ได้ส่องหอยอ้วนก็จะนอนไม่หลับนะคะ ศึกษาชีวิตเขานะคะ ดีนะคะ คนบางคนมีโอกาสได้ศึกษาชีวิต เขาก่อนค่อยตัดสินใจเลี้ยง อ้วนอ่ะ อ้วนไม่เคยได้ศึกษาก่อนเลย อ้วนคิดอยากเลี้ยงอ้วนก็ซื้อมาเลี้ยงเลย แล้วก็มาศึกษาเอา บางวัน บางวัน ตรงนี้เป็นหมอแดงนะคะ บางวันก็ นอนตีสี่นะคะ ทำงานวิจัยหอย <laughs> อยากรู้ว่า ชีวิตหอยเขาอยู่ยังไงตอนกลางคืน แล้วก็ต้องศึกษาแล้วก็ต้องวิจัยนะคะ ตอนกลางคืนเขาอยู่ยังไงเขาทำอะไรอยู่ เวลาที่เขาผสมพันธุ์กันเขาใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ เขาผสมกันพันธุ์กันแล้วกี่วันเขาถึงจะออกไข่นะคะ บรรยากาศ ตรง ที่หน้าฟาร์มนะคะตอนกลางคืนนะคะ บรรยากาศตรง บ่อแหนแดงตรงหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์นะคะ มันก็จะติดไว้ ติดไฟเอาไว้ โซลาร์เซลล์เอาไว้ส่องสว่าง ส่องสว่างนิดๆนะคะ บนต้นไม้ก็มี ตรงนี้จะเป็นหน้าบ้าน มีพระจันทร์ด้วยนะคะ นะคะ มีพระจันทร์ด้วย วันนี้ พระจันทร์ยังไม่เต็มดวงนะคะรู้สึกสึกว่าพระจันทร์จะทรงกลดนะคะ บรรยากาศตรงนี้นะคะ มีเสียงกบเสียงเขียด นี่ค่ะ บ่อแหนแดงที่ทำเมื่อวานนี้ค่ะ ปล่อยแหนแดงแล้ว บ่อนี้ขายหมดแล้วเหลืออยู่หนึ่งบ่อนะคะ โอเคนะคะพอสังเขปนะคะวันนี้เดี๋ยววันใหม่อ้วนจะพา เที่ยวฟาร์มตอนกลางคืนอีกนะคะ วันนี้พาเที่ยวแค่นี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะอ้วนจะติดไฟไว้ ทั่วๆเลย ให้แมลงมันมา ให้เขียดได้กินนะคะ ให้เขียดได้กินกินแมลง โอเคนะคะ นอนได้นะคะ หลับฝันดีทุกท่านนะคะ